สร้างตรงนี้เลย โอเค ผมคิดว่าผมมี flint and steel ไม่อยู่เออ มี เก็บของเก็บของ โอเค ไปกันไปไป โอเค อาหารพร้อม อาหารพร้อม โอ้ เสียงมาก่อน โอ้โห ก็ ไม่เหมือน single player ที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้ เริ่มมาโดดตกตายเลย ข้างหน้ามันเป็น แบบเดินไปตายเงี้ย เขียนถูกไหม ขอโทษน่าถูกแหละอ่ะ เขียนถูกใช่ไหม ไม่บอกอีก ไปหาแร่หาแร่ อุ้ย เดี๋ยวนะ เกินไปนะ แรงเกิน น่าจะตายนะไม่ช้าครับ นี่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นี่ อุ้ย ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ไม่ยอม ไปต่อ ไปต่อ ต้องได้แร่ดิครับ วันนี้ ต้องได้แร่ดิ เออ อุ้ย ต้องฆ่าละ เออ อันนี้ได้จนเบื่อละ ได้จนเบื่อละ มันโหดเกิน โอ้โห โหดเกิน เลือดเหลือเท่าไหร่ละตาย ผมอะตายติดไฟไอตัวเนี้ย เฮ้ยเจอเลยได้นี่ดีอุ้ย พึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ อันเดียวก็ดี ก็ดี แปลงร่างได้ ทำไมไม่ใช้แต่แรก พึ่งก็ดี บินได้ บินได้ใช่ไหม ไม่ยิงนะไม่ยิงนะ ไม่ยิงไม่ยิง ขุดไป อันนี้ก็ขุดไปไม่รู้ทำอะไรได้ขุดไปก่อน อุ๊ย <laughs> อะไรครับอะไรเนี่ย เดี๋ยว เรสโตนเอา อุ๊ย จะระเบิดก็ระเบิด อะไรครับเนี่ย ขุดแร่มีการระเบิดด้วยลาปิส เอาไปก่อน ไปตีบวกได้ ปังพึ่ง คนเข้าไปน่าจะหน้าบวมนะ น่าจะตัวบวมเลย อุ๊ย เฮ้ยพึ่งด้วยกันอะตีกันเฉย ขุดอันนี้ให้เราผิดทำชุดได้ใช่ไหม ทำชุดได้ไหม ผมว่าทำได้นะชุดอะ ได้ถ้าจะผิดได้ใช่ไหม ใช่ไหม ได้แหละไม่รู้ <laughs> อันนี้ขุดไปไม่รู้ทำอะไรได้ มาจากมอดเลยครับมอด เดวิง RPG ทิ้งไปทิ้งทิ้งทิ้งไม่ได้ใช้ อันนี้อะไร redstone ไม่นี่ ขอแบบ แร่นี้ แร่นี้ดี โค อันนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อุ้ย สะดุ้งหมด อุ้ย เอ้า มันระเบิดอ่ะ นี่เกาะไม้ <laughs> เกาะไม้คาบมา เล่นนักรอบ silver เอาไปก่อนเอาไปก่อน เป็น Nether ที่แบบดูดีนะเป็น mod อะไรอะ biome เพิ่ม biome มา <laughs> น่าจะตายไม่ต้องเข้าใกล้น่าจะตาย เราอะตาย ไอ้แรกเหลือๆนี่ผมไม่รู้เลยทำอะไรได้อะ แต่แรกไอ้เนี้ยโคบาสโคบอลไม่ใช่อันนี้ โคบอล น่าจะโคบอล เป็นแร่ที่ดีนะเล่นนอกรอบมาอุ๊ย <laughs> เดี๋ยวนะ แรงอยู่แรงอยู่ อุ๊ย ไม่ดับด้วย เกือบ ชุดอะเกือบ ต้องขุดดิ่งเหรอ แร่ลีดมันไม่ได้ใช้อ่ะอุ๊ย อุ๊ยเกือบตาย นี่ อุ๊ย เกือบตาย เกือบได้ไปเกิดใหม่ โอ้ เฮ้ยฮาเม หา Nether Fortress ง่ายเกิน มันเป็นอะไรเนี่ยหาง่ายเกิน มันไม่ได้ใช้อ่ะ บอกเลยไม่ได้ใช้เอ้ยเฮ้ยทอง หากล่องน่าจะมีทองอยู่ นี่ถ้าวาดเก็บหน่อยก็ไม่เสียหายอ่ะ แต่กระเป๋ารกเกินอ่ะ เอ๊ะปกติต้องมีกล่องดิกล่องต้องมีดิปกติ ให้ไม่มีกล่องฮะ อันนี้เอาไปก่อน Netherite อุ๊ย ดี copper ทิ้งอันไหนดี ทิ้งเนี่ย ไม่ได้ใช้ มันไม่ใช่หนึ่งบล็อกอะพึ่งมันไม่ใช่หนึ่งบล็อก เอาไปได้เอาไปได้ พึ่งไม่ใช่หนึ่งบล็อก อันนี้มัน lapis อันนี้โคบอล เฮ้ย lapis ก็จะอยู่ใกล้ อุตส่าห์ดีใจปะโท เฮ้ย lapis ไม่ชอบหลอกอ่ะอุ๊ย กระพัง จะพังไม่ได้นะทำยากเนี่ยอุ๊ยเอ้า ตัวอะไร ตัวอะไร นี่ครับ lapis ไม่ต้องยุ่งอุ๊ย สุดยอด <laughs> สุดยอด ฟิวชั่นกับแก๊ส อุ้ยโกงโกงอันนี้โกง แบบ enchant ได้ฟรีๆแบบเนี้ย enchant ได้ถึงแบบเวล10เนี่ยกดตัว X อ่ะ enchant ฟรีอ่ะขี้โกงเกิน enchant ได้ถึงเวล10น่าจะไม่ได้ใช้อันนี้ขุดไปเถอะ หายากนะแร่เนี่ยเอาหายเลยเอา ดีเลยดีเลย แร่ที่เสียหาสัก5อันนะ5อัน หายากอยู่แร่เนี่ยหายาก สีเหลืองนี่ขอไม่เก็บนะมันหาง่ายอยู่ ยังแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้ แล้วไปถามเพื่อนผมมันเคยเล่นนะมอดเนี้ย มันเคยเล่น ขุด หาไม่เจอ ไอเนี้ย หายากหายากเกิน ไม่ใช่นี่ลาพิส ถูกด้วย ลาพิส ไม่ นี่มันเถาวัลย์ เถาวัลย์ เจอไหมไม่เจอ แถวนี้มาแล้วหรือเปล่ามาแล้วเราจะวนอยู่แถวนี้ไม่ได้เดี๋ยวหาไม่เจอ ไปทางนั้นนะทางนั้น อันนั้นมันจุดเกิด ข้างบนนี่ยังไม่ได้มาใช่ไหมน่าจะยัง ตรงนี้ยังไม่ได้มา เจอแล้วเจอแล้วอ๋อลาพิส ลาพิส อันนี้มันไม่รู้อ่ะมันทำอะไรได้อ่ะ ใครรู้คอมเมนต์นะ คอมเมนต์นะ เจออีกอันแล้ว ถ้าที่ผมรู้นี่มันจะมีแค่ที่ขุดนี้นะที่ขุดไอ้แร่นี้ได้ ที่ขุดเพชรขุดไม่ได้นะอันเนี้ยขุดแล้วหายไปเลย แตกหายไปเลย Netherite อ่ะ แบบ Netherite ฉบับเวอร์ชันเก่างี้เหรอ <laughs> นี่ฆ่าทิ้ง อุ๊ย อุ๊ย จะตาย จะตาย ตายไหม ไม่น่าตาย อย่าดิ อุ๊ย เอ้า เกิดใหม่เลย เกิดใหม่เลย โอ้ ได้เกิดใหม่เลยครับ แต่ก็ได้แร่นี้มา5อันผมก็พอใจแล้ว แร่ก็ยิ่งหายากอยู่ นอน monster nearby ไอ้นี่เหรอ คงใช่ นอนนะ นอนนอน โอ้ย เสียงรถเกินอะเกิน ใส่เข้าไป กล่องเพิ่มดีกว่ากล่องเพิ่ม เต็มง่ายเกิน วางไม่ได้อีก อ๋อ วางไม่ได้ เกิน เก็บไปหมดเลย เก็บไปหมดเลย ไม่ต้องเป็นระเบียบหรอก เก็บไปเลย เก็บเลย โอเค แครอทก็พอ นี่โคบอล ก็ดี ผมจะใช้ที่ขุดนี้ไปสักพักนะ แล้วก็ ดาบไหม ทำดาบไหม ดาบ EP หน้าดีกว่า เพราะว่าคิดว่า EP นี้ก็พอละ ไปนรกก็ได้ ก็น่าจะพอแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย ไปละ